Honda City นะครับ หนึ่งจุดห้า SV ปี สองพันสิบห้า เป็นนี้เป็นตัวท็อปนะครับผม กระจังหน้าโครเมียมสวยๆนะครับ ไฟหน้าไฟตัดหมอกด้านล่างนะครับผมคันนี้ รถปี สิบห้า ตัวท็อปเลยนะ สีบรอนซ์เงินนะครับ สีสวยรอบคันนะครับ ตัวนี้ไฟเลี้ยวติดกระจกมองข้างนะครับ มือเปิด keyless นะฮะ กุญแจอัจฉริยะนะครับ สีสวยนะครับ ด้านบนนะครับ เป็นเสาอากาศครีบฉลามนะครับผมคันนี้นะ มือเปิดเป็นโครเมียม ยางปี ยี่สิบสอง ดอกหนาพร้อมใช้นะครับ แบบเดิมโรงงานขอบ สิบหก นะครับ ด้านหลังสวยๆนะครับผม คันนี้นะ ไฟหน้าไฟหลังสวยไม่มีแตกไม่มีร้าวนะครับผมสภาพพร้อมใช้งานนะครับ คันนี้ ตัวนี้กุญแจสามารถเปิด ฝากระโปรงหลังได้ด้วยนะครับ รถสวยเลยนะครับ เป็นรถบ้านนะ ปี สิบห้า ตัวท็อปนะฮะคันนี้เดี๋ยวไปดูภายในกัน ภายในเป็นสีดำนะครับ ผมคอนโซลแผงประตูเป็นสีดำนะครับ สวยๆเลยนะ พวงมาลัย multifunction แอร์แบ็กคู่หน้านะครับ ตัวนี้เป็นตัวท็อปสุดนะครับ อ่าเป็นปุ่มพุชสตาร์ทนะครับ แล้วก็มีกุญอ่าเป็นเกียร์มือนะครับ Paddle Shift นะครับ ตัวนี้ Air Digital นะครับ เกียร์ออโต้ ด้านล่างมีที่เสียบ ยู เอส บี สองจุดนะครับผม อ่ารถเป็นเบาะผ้าเดิมโรงงานนะครับ สีดำนะครับ สวยๆนะ สะอาดไม่มีขาดไม่มียุบนะครับ ภายในสวยงามเลยนะครับ พร้อมใช้งานนะครับ ด้านหลังนะครับ มีที่วางแก้วน้ำนะครับ แล้วก็ที่พักแขนนะ นี่ ภายในกว้างนะครับ ด้านหลังก็มีที่เสียบที่จุดควันบุหรี่นะฮะ รถคันใหญ่นะครับ กว้างนั่งสบายมากๆเลยนะ ไมล์หนึ่งแสนหกหมื่นเจ็ดพันกว่าโลนะคันนี้นะ เป็นรถบ้านนะครับผม รถสวยๆเลย ภายในเอี่ยมๆนะครับ ช่วงลงช่วงล่างเครื่องเกียร์แน่นนะครับ ถือว่าตอบโจทย์นะครับ เดินทางไกลได้สบายนะครับ รถยาวๆ นั่งไปกัน สี่ห้า คนแบบสบายๆนะ ด้านหลังนะครับ แผ่นไม้ ยางอะไหล่ประแจนะครับ อยู่ครบนะครับ หลังเดิมซีลเดิมนะครับ ไม่มีชนนะครับ หน้าหลังเดิมไม่มีชนนะครับ นี่ อาร์คเดิม รถสวยนะครับ พร้อมใช้นะ เสียงเครื่องเงียบนิ่งนะครับ คันนี้เครื่องไม่มีแฉะ ไม่มีเยิ้มนะนี่ ไม่มีควันนะครับผม เครื่องยังแน่นๆเลยนะครับ พร้อมใช้นะตัวนี้ เครื่องเสียงเดินเรียบนะครับ อาร์คอยู่ครบนะครับ แก้มซ้ายแก้มขวาน็อตไม่ขยับนะคันนี้นะ ภาษีต่อให้เป็นปีหกแปดเรียบร้อยแล้ว ฝากระโปรงเดิมนะ เอาไปพร้อมใช้งานนะ เล่มทะเบียนชุดโอนพร้อมนะครับ ผมใครสนใจติดต่อได้เลยครับ